ซื้อ
เพื่อเสียว
โถ ให้เป่า ซิงฟูเสียงฟูเหลียวเพื่อจะให้นักเรียนจำได้เคยกินหมั่นโถไหม
มันโถ เคยกิน
นี่ไงโถจิ้นแม้หมั่นโถนะโถจิ้นมาเตอหวยเป้า
หนูเคยกินน้ำ
ซิ่งฝูเสียงผู้เหลียว หนูคนเนี้ยไอ้หนู เธอเปลี่ยนคำพูดตรงนี้สักหน่อยข้างบนนี้ยังไม่ค่อยคล่องแต่ถ้าคล่องปุ๊บจะไปได้หมดเลยกลุ่มนี้ซื่อสังจือโย อีกรอบนึงนี่เดี๋ยวซิสเตอร์ก็จะสอนแค่กลุ่มนี้แล้วดูสิเพราะพวกเธอนะอีกกลุ่มข้างๆเนี่ยไม่เอาหูฟังไงอ่ะทุกคนต้องเอาหูฟังแล้วร้องให้มันเป็นคำเข้าใจไหมคะพอซิสเตอร์บอกว่านี่ครูจะถ่ายลงเฟซบุ๊กแล้วจะตะโกนไม่รู้เรื่องเลยไม่เป็นคำเลย
อาชีเราเดี๋ยวแม่
ไม่ได้อ่ะทุกคนตั้งใจหน่อย ตั้งใจหน่อยหันมาเลยไม่งั้นเดี๋ยวซิสเตอร์จะสอนแค่กลุ่มผู้หญิงนี่นะแล้วถ้าวันนั้นก็จะเอาขึ้นโชว์พร้อมป.1 ป.2 เลยนะอยากไหม เพราะป.1 ป.2 วันก่อนเขาร้องอะเห็นป่ะเขาร้องให้คุณแม่ที่มาเยี่ยมอะ อยากร้องไหม
อยากร้องให้แม่ฟัง
ใช่อยากร้องให้แม่ฟังเพราะฉะนั้นทุกคนรักแม่ไหมก็ต้องพาไปร้องอ่ะเธอเอาให้ถูกๆนะเดี๋ยวแม่ว่าเอ๊ะทำไมลูกเราอะพูดผิดอีกซื่อสังจือโย โยมานิไฮยือเสียงเก้อเปล่าโถ จินมา มานิวายเปล่าซิงผู้เสียงผู้เหลีย เกือบได้แล้วนะเกือบได้ละ ผู้